ครับวันนี้ว่างๆนะครับ คิดคอนเทนต์ไม่ออกฝนตกด้วย ไม่สามารถออกไปถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์หรือว่า ไม่ได้ทำภาพอะไรให้ดูนะครับ วันนี้วันนี้จะเอาของเว็บ Adobe Stock มาฝากทุกคนกันบ้างนะครับ หลังๆไม่ได้อัพเลยนะครับ ซึ่งในเว็บ Adobe Stock ของบูมเนี่ย ก็นี่ครับ ขายภาพภาพที่ขายดีที่สุดเป็นภาพ background สีดำ ดำเกือบสนิทเลยนะครับผม ดำเกือบสนิท สามสิบห้า โหลดนะครับ แล้วก็ สามสิบสี่ โหลด ภาพนี้ช่วงปีที่แล้วขายดีมาก แต่ตอนนี้ก็เงียบไปแล้ว เดี๋ยวคงจะทำเพิ่มอีกนะครับ เนี่ยครับ เป็นภาพแนว <laughs> อะไรไม่รู้ผมก็ดัดๆไปเรื่อยนะฮะ เป็นผ้าเป็นริ้วบ้าง หรือว่าสร้างขึ้นมาเองก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าผมจะใช้ภาพที่มัน ที่มันเป็นภาพถ่ายด้วยซ้ำบางครั้งอ่ะ แล้วก็ทำเป็น motion blur ก่อน แล้วก็เราก็ใช้ warp นะครับ ในการดัดภาพ แล้วก็ย้อมสีนะครับ นี่ ส่วนใหญ่เป็น background หมดเลยนะครับ ในส่วนของ Adobe Stock เนี่ย เป็นภาพแนวกราฟิก ทุกคนคงจะงงว่า เอ้ย อยู่ๆมีคอนเซปต์ มีไอเดียแบบนี้ได้ไงใช่ไหม ก็บอกเลยว่า ผมอะคิดเอาเอง แต่มันน่าจะมีส่วนถูกบ้างแล้วกันนะ ผมคิดว่างั้น เพราะว่าผมเห็นเนี่ย background เหล่านี้ต่างๆ นานาเนี่ย ไปโผล่ในพวก อ่า แอป ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าโปรแกรมพวก Presentation เช่น PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ผมก็เลยแบบเออลองดูดิ ลองทำดูเผื่อเขาเอาไปประกอบใน PowerPoint หรือในอะไรอย่างเงี้ย หรือ Artwork อย่างเงี้ย อ่า ผมก็ลองทำดู เออ แล้วมันก็ขายได้เนาะ ก็หลังจากนั้นก็ทำรัวๆมา โดยที่ จะทำก็ต่อเมื่อแบบคิดอะไรไม่ออกจริงๆ แล้ว แล้วก็ยอมรับว่าขี้เกียจด้วยเห็นไหม นี่ไอ้ภาพสี ภาพสีม่วง อันเนี้ย อืม อย่างเงี้ย ผมก็เลียนแบบนะ เอา เอามาแปะๆอย่างเงี้ย ผมเห็นเขาเคยขายกันบ้าง อ่ะ อันนี้สีน้ำ แล้วก็ไปย้อมสีเอานะ ไปละเลงเอา ก็ได้เหมือนกันนะฮะ Wooden Table ไอ้ภาพ Wooden Table เนี่ยผมบอกเลยผมเห็น เคยเห็นพวกผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวหรือว่าที่เป็นกระสอบอะไรเงี้ย เขาก็วางๆ แล้วเขาชอบทำแบบเป็นโต๊ะไม้อย่างเงี้ย แล้วก็แบ็ค background ข้างหลัง แล้วผมก็เลย อ่ะ ลองบ้าง เออ มันก็ขายได้นะครับ เดี๋ยวเดือนเนี้ยผมให้ดูก่อน เดือนนี้เพิ่งได้ สองร้อยสิบสาม เอ้ย โดย โดยรวมของปีนี้เพิ่งได้ สองร้อยสิบสาม โหลดนะ แล้วก็ผมไม่ได้อัพรูปมาหลายวันมากเหมือนกันนะ เพิ่งได้ เจ็ด เหรียญในเดือนนี้ กด กดเบิกไปแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ได้ ได้ภาพเหมาไปนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าผมเบิกมากี่ครั้งแล้วอีก อีกรอบนึงเนาะ ว่ารายได้ประ เนี่ย ประวัติการจ่ายเงินเนี่ยว่าผมเบิกมากี่ครั้งแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นนี่ สิบเอ็ด ครั้งเนาะ เขาเขียนไว้ ก็ดูได้เลย ซึ่งขั้นต่ำของ Adobe Stock นะครับ แค่ ยี่สิบห้า เหรียญเราก็สามารถกดถอนได้แล้วนะครับ นี่ ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกสิ ครั้งแรกปะเนี่ย วันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม นะ ยี่สิบห้า เหรียญเนี่ย ตามนี้เลยนะฮะ วันจันทร์ วันที่ วันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ยี่สิบห้า เหรียญ ยี่สิบห้า เหรียญ สามสิบ เหรียญ หกสิบหก เหรียญ สี่สิบ เหรียญนะครับ ก็ถือว่าได้ไม่น้อยนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่า ผมตั้งใจกับเว็บนี้น้อยกว่า Shutterstock นิดนึง ซึ่งไม่ดีเลยนะครับ หลังจากนี้ผมจะกลับไปส่ง เพราะว่าเวลาผมไปต่างจังหวัดเนี่ย ผมไม่ได้ตุนภาพเหล่านี้ไว้ใน Adobe Stock เลย ไม่ได้เขียน keyword ไว้ ซึ่งอย่าเอาเยี่ยงอย่างนะฮะ นะครับ โดยรวมก็ได้เงินจาก Adobe Stock เยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เอามาอัพให้ทุกคนดูนะครับง่ายภาพง่ายๆนะครับ ใกล้ตัวนะครับ